ตอนที่สิบหก รัสเซียสมัยสงครามโลก คุณเจิมและพิกุลทำงานอยู่ที่วัง คุณเจิมดูแลการต่อเติมวัง ที่สร้างเป็นโดมใต้หลังคา มีความสวยงามแบบยุโรปปนไทย ส้มสุกขับรถมากับคำต้วน มารับคุณเจิมกับพิกุล แล้วไปรับมูซาดาวูด มายานกน้อย ที่บ้านหลังเล็กสีขาว และรถก็ขับพาขึ้นเหนือ ผ่านบ้านเรือนที่น่าจะเป็นพม่า เพราะเห็นเจดีย์ชเวดากอง และเจดีย์อื่นๆ คล้ายเจดีย์ชเวดากอง แต่มูซาบอกว่าไม่ใช่ แต่เป็นพระธาตุมุเตา รถแล่นต่อไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงภูมิประเทศแบบภูเขา เป็นทุ่งน้ำแข็งเวิ้งว้าง แต่อากาศภายในรถกลับไม่หนาว รถเลี้ยวขวาตัดทุ่งหญ้า มีป่าสน มีภูเขามากมาย ดาบูดบอกว่าที่นี่คือทุ่งหญ้าไซบีเรีย มูซารีบพูดว่ารู้แล้ว ไม่นานรถก็พาแล่นผ่านทุ่งหญ้าไป จนเข้าเขตเมือง มีธงสีแดง ดาวสีเหลืองปักอยู่ตามบ้านเรือน มูซาพูดขึ้นว่าที่นี่คือรัสเซีย มีรูปปั้นชายผู้หนึ่งอยู่กลางจัตุรัส มูซาบอกว่านี่คือจัตุรัสเครมลิน อีกด้านของจัตุรัสก่อเป็นอิฐสีแดงบ้าง น้ำตาลบ้าง รูปทรงแปลกตา มีตึกรูปทรงคล้ายหอคอยอิสลาม แต่ไม่ใช่ มูซาบอกว่านั่นคือพระราชวังเครมลิน พิกุลอยากเข้าไปดู แต่ส้มสุกไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปได้หรือไม่ เพราะมีทหารถือปืนเฝ้าอยู่หลายคน ท่าทางไม่ต้อนรับ เห็นรถจอดอยู่หลายคัน มีแต่สีดำ ดาวูดบอกว่าที่นี่มีแต่สีดำ เพราะเขาเป็นคอมมิวนิสต์ จึงเป็นอันว่าไม่ได้เข้าไปในพระราชวัง เมื่อมองไปที่รูปปั้นกลางจัตุรัสจะเห็นว่า มือซ้าย ยกชูขึ้น มูซาบอกว่าเขาคือเลนิน และบนผนังอีกข้างจะเห็นรูปภาพชายผู้หนึ่ง ดาวูดบอกว่านั่นคือโจเซฟสตาลิน สองพี่น้องผลัดกันอวดภูมิความรู้ มูซาเล่าต่อว่าโจเซฟสตาลินเป็นผู้ให้กำเนิดลัทธิคอมมิวนิสต์ และจัตุรัสเครมลินจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าจัตุรัสแดง ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะมองไปจะมีแต่อิฐสีแดง ส้มสุกบอกขึ้นว่า พวกเราต้องไปต่อแล้ว ทุกคนพยักหน้ารับ รถพาต่อไปจนพบแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวมาก มูซาบอกว่า แม่น้ำนี้ชื่อแม่น้ำวอลก้า น้ำเชี่ยวมาก เพราะมันไหลมาจากภูเขาที่สูง ขณะที่รถกำลังจะข้ามสะพาน ทุกคนเห็นว่ามีการยิงกันสนั่นที่สะพานอีกด้าน ต่างพากันตกใจ เพราะเมื่อครู่ก็ยังดูปกติดี มูซาบอกว่ารัสเซียกับเยอรมันกำลังรบกัน พร้อมกันนั้นก็มีเครื่องบินปีกสองชั้นบินโฉบอยู่เหนือหัว มีทหารเดินถือปืนกำลังจะข้ามสะพานมา รวมทั้งมีรถถังก็กำลังจะวิ่งตรงมา ได้ยินเสียงดังอื้ออึง ทั้งเสียงระเบิด เสียงปืน มีควันพวยพุ่ง ส้มสุกพูดขึ้นว่า เราต้องรีบถอยรถกลับแล้ว รถพาออกมาจากบริเวณนั้น วิ่งไปบนถนนอีกสาย พาออกนอกเมือง บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย พบผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อหนา กำลังทำการเกษตรอยู่ในทุ่งหญ้า และพบรถเทียมลาวิ่งสวนไปสวนมา ส้มสุกจอดรถให้ทุกคนลง ชายคนขับหยุดรถเช่นกัน ลงมาถามเป็นภาษารัสเซียว่า พวกเรามาจากไหน พิกุลบอกว่ามาจากสยาม ปรากฏว่าชายผู้นั้นรู้จัก และเชิญให้พวกเราไปที่บ้านของเขาที่ทำจากไม้ซุง เขาแนะนำตัวว่าชื่อมิกูเอล ที่บ้านเขาภรรยาและลูกๆประมาณสิบคนออกมาต้อนรับ เชิญให้พวกเรานั่งที่โต๊ะอาหารซึ่งทำจากไม้ มีลวดลายฉลุสวยงาม รวมทั้งเครื่องเรือนอื่นๆ ภายในบ้านก็มีลวดลายฉลุสวยงามเช่นกัน สักครู่ใหญ่พวกเขาก็พากันยกอาหารออกมาตั้งบนโต๊ะ เป็นเนยแข็งก้อนใหญ่ สีเหลืองหนึ่งก้อน สีส้มหนึ่งก้อน เมล็ดถั่วลันเตาสีเขียว ผสมครีมเนื้อนวล ข้าวโพดแกะเม็ดผสมครีม มันฝรั่งบด ผักสลัดสีม่วงหั่นฝอย มะเขือเทศหั่นแว่น เนื้อวัวอบเป็นก้อนใหญ่ ไก่อบตัวอ้วน แฮมก้อน อาหารทุกจานจะมีมีดวางไว้ให้พร้อม นอกจากนี้ยังมีไวน์และวอดก้า มิกูเอลเชิญให้พวกเรารับประทานอาหาร ซึ่งอร่อยมาก มูซากับดาวูดมีน้ำส้มคั้นจัดมาให้ดื่ม รวมทั้งส้มสุก เพราะต้องขับรถ มิกูเอลบอกว่าแถวนี้ไม่มีการสู้รบ เมื่อทานอาหารเสร็จทุกคนก็ลากลับ มีการจูบลาเบาๆ ข้างแก้มซ้าย แก้มขวา ทั้งหญิงและชายทุกคน ภรรยาของมิกูเอลยังให้เนยแข็งห่อผ้าสีแดง ลายดอกไม้เล็กๆ ไส้กรอก แฮม ลูกเบอร์รี่ ขนมปังฝรั่งเศส เป็นของฝากแก่พวกเรา และคำต้วนก็นำอาหารที่เตรียมมารับประทานจากท้ายรถให้แก่ครอบครัวมิกูเอลเป็นการตอบแทน ซึ่งพวกเขารับไว้ด้วยความยินดี จากนั้นก็พากันขึ้นรถ โบกมือลา รถพาพวกเรากลับ โดยวิ่งขึ้นบนท้องฟ้าแทนการกลับทางเก่า จนถึงบ้านที่พระนคร ทุกคนมีความสุขมาก รู้สึกติดใจในรสชาติของอาหารที่อร่อยมาก ส้มสุกกับคำต้วนช่วยกันนำอาหารมาวางบนโต๊ะแล้วกลับไป พิกุลนำอาหารไปใส่ไว้ที่ตู้น้ำแข็ง ซึ่งใช้เก็บอาหาร พิกุลบอกมูซากับดาวูดว่า ถ้าอยากไปอีกให้ช่วยกันอธิษฐาน พร้อมกับโอบกอดลูกทั้งสอง